สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนเด้อบ่ว่าสิอยู่ลาวหรือไทยหรือต่างประเทศก็ดีเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องน้องเดือน ขอบพระคุณหลายๆเด้อ มื้อนี้แม่น้องเดือนก็สิมา ตอบคำถาม เอฟ ซี เนาะที่ถามเข้ามาว่า พ่อของเฮาพ่อของแม่น้องเดือนนี่นะไปไสคือบ่เห็นในเฮือนเนาะถ่ายแต่ละคลิปก็บ่เคยเห็นพ่อเห็นแต่แม่เนาะพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้แม่น้องเดือนก็สิมาตอบคำถามแล้วก็สิมาอธิบายให้ฟังเด้อว่า เรื่องมันเป็นมาจั่งใดเนาะ ก็คือว่า เฒ่าพ่อกับเฒ่าแม่นั่นเลิกกันแหละพี่น้องเลิกกันตั้งแต่ แม่น้องเดือนอายุเจ็ดปีเด้อพี่น้อง ตอนนั้นก็น้องสาวก็ประมาณปีกว่านี่แหละพี่น้องเดี๋ยวนี้น้องสาวก็สิบหกสิบเจ็ดแล้วเนาะ เลิกกันตอนแม่น้องเดือนเข้าโรงเรียนห้องปสามพี่น้อง แล้วก็ถ้าพ่อเพิ่นก็ ไปมีครอบครัวใหม่แล้วพี่น้องเพิ่นก็ แต่งงานมีครอบครัวใหม่แล้วก็มีลูกแล้ว แล้วก็ ตอนนี้เพิ่นก็อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นเลิกกับเมียเพิ่นแล้วบ่รู้จั่งใดแม่น้องเดือนก็บ่จักเนาะตอนนี้ก็เห็นเพิ่นอยู่ในหมู่บ้านนี้ แต่แม่น้องเดือนก็อยู่กับเฒ่าแม่ ตอนเลิกกันใหม่ๆเฒ่าแม่ก็คือเพิ่น ไปทำงานอยู่ประเทศไทย ไปหาเงินหาคำนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนก็อยู่นำพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อใหญ่จ้อยแม่ใหญ่จ้อยหั้นแหละพี่น้อง อยู่เรือนนำบ่าวขวัญนั่นแหละเพราะว่าเรือนหลังนั้นเป็นเรือนกกเรือนเค้า ถ้าแม่เพิ่นก็ไปหาเงินมาต่อเติมเรือนเนาะเรือนที่แม่น้องเดือนอยู่นี่แหละ แล้วก็ ถ้าแม่ไปได้หลายปีอยู่พี่น้องแม่น้องเดือน จากจากที่อยู่ห้องปสามจนฮอดแม่น้องเดือนเรียนฮอดห้องมหนึ่งพี่น้อง ประมาณสามปี สามสี่ปีนะมหนึ่งหรือมสองแม่น้องเดือนก็จำจำบ่ค่อยดีปานใดพี่น้องถ้าแม่เพิ่นก็มา มาแล้วก็เรือนเฮานี่นั่น บ่ทันมีไฟฟ้าบ่ทันมีไดน้ำพี่น้อง ถ้าแม่เพิ่นก็ต่อเติมแต่ทางทางล่างเนาะแล้วก็มีห้องน้ำแล้วก็ไฟฟ้าก็ต่อมาจากเรือนพ่อใหญ่พี่น้องมาใส่เรือนเฮาตอนนั้น ไดน้ำก็แม่น้องเดือนก็หาบเอาพี่น้องไปหาบอยู่เรือนพ่อใหญ่เนาะ อยู่กันสามคนพี่น้องอยู่กันสามแม่ลูก แล้วก็ ถ้าแม่เพิ่นก็หาขี้ซี่ขุดจิหล่อ เยื่องกบเยื่องเขียดขุดกบขุดเขียดขายพี่น้องก็คือกลางเว็นก็หาแนวหนึ่งกลางคืนก็คือไปเยื่องหั้นนะพี่น้อง มาขายก็สิมีแม่ค้ามาซื้อประจำช่วงนั้นเพอยังข้ามประเทศไทยได้เขาไปขายอยู่ สนุมานพี่น้อง ตลาดสนุมานเนาะตลาดลาวไทยพี่น้อง ตอนนั้นก็หาขายได้ประจำกลางคืนแม่น้องเดือนก็สิไปเยื้องนำแม่พี่น้องหามาขายเนาะแบบว่าพอได้เลี้ยงชีพชีวิตสามแม่ลูกนี่แหละพี่น้อง ถ้าแม่ก็คือเก่งสุดยอดพี่น้องแบบว่า ลูกได้หยังก็ต้องให้ได้คือหมู่แบบย้านลูกนั้นมีมีปมมีความด้อยหั้นนะพี่น้อง แล้วก็ เฒ่าแม่เพิ่นก็ขายงัว เออพ่อใหญ่ขายควายขายควายพ่อใหญ่ปันเงินให้เนาะ แล้วก็ที่เงินเก่าที่เพิ่นเคยเก็บมาแหน่เพิ่นก็เลยซื้อซื้อรถให้เรา ก็ได้ขี่คือหมู่ ตอนแรกแรกน่ะขี่รถถีบเด้พี่น้องเอ้ยไปเข้าโรงเรียนน่ะแม่น้องเดือนได้ขี่รถจักรตอนเรียน ม.สี่ รถจักรก็รถจักรอีห้างนี่แหละพี่น้องซื้อราคาถูกถูกนี่แหละ ราคาสี่ห้าพันนี่แหละเนาะ เปลืองน้ำมันพี่น้องเอ้ยมื้อละลิตรอันบางทีก็สองมื้อต่อลิตรถ้าแม่ก็หาเงินสิล้มสิตายอิหยังก็บ่ได้คือหมู่จ่อยแหละ แบบว่าอยากให้ลูกได้คือหมู่ น้องก็เข้าโรงเรียนเราก็เข้าโรงเรียนพี่น้อง บัดนี้หลังจากหั้นก็ เรียนจบ ม.สี่ ถ้าแม่ก็ถามว่ายังอยากเข้าโรงเรียนต่อบ่ลูก เราน่ะอยากเข้าพี่น้องอยากเข้าใจสิขาดบัด คิดใส่แม่ว่า ย้านแม่น่ะบ่ไหวแบบค่าใช้จ่ายมันก็แพงเนาะ ค่าใช้จ่ายก็ทั้งค่าเทอมค่าน้ำน้ำมันที่เราใช้รายวันน่ะนะพี่น้อง ก็เลยตัดสินใจว่าเราบ่เข้าดอกว่าจบ ม.สี่ นี่ก็ได้ใบประกาศแล้วก็โอเคแหละ อันอนาคตก็อย่ามันว่าให้น้องเข้า ในใจน่ะให้น้องเข้าโรงเรียนว่ะ เราก็ ออกมาพี่น้อง ก็บ่ได้เข้าโรงเรียนหมู่ก็มาชวนแหล้วไปเข้าโรงเรียนอยากเข้าบางทีก็ไห้พี่น้องเอ้ยอยากไปเข้าโรงเรียนน่ะ แล้วบัดนี้ ก็เลยตัดสินใจว่าบ่เข้า แล้วก็ให้น้องเรียนคนเดียวหาเงินช่วยแม่หานำบ้านเราพี่น้องขุดจิหล่อขายกลางคืนก็ไปเยื้องเขียดเยื้องกบเยื้องเขียดขายเนาะ ก็ขายก็คือว่าเอาแล้วมันถูกเนาะบ้านเราน่ะ ได้มื้อละสิบซาวพันโฮมถ้าแม่ก็ก็อีต้นแม่พี่น้อง บัดนี้ยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ก็เฮ็ดนำเขาน้าสาวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราบ่มีผู้ชายบ่ได้บ่มีคนขับรถเนาะ ยามแบกข้าวแบกน้ำก็ยากบัดนี้ค่าใช้จ่ายก็หลาย จ้างนำบางทีก็เพราะว่า เวลาดำน่ะดำนำกันเกี่ยวน่ะเกี่ยวไผเกี่ยวมันบัดนี้บัดข้าวที่เป็นของเราก็ เราก็คือแบกบ่ไหวเนาะเพราะว่าเราเป็นแรงผู้หญิง บัดนี้ก็คบกับพ่อน้องเดือนน่ะก็โดนเติบเราก็เลยตัดสินใจว่า แบบเว้าภาษาบ้านเราคือเอาผัวมาเฮ็ดนาพี่น้อง ก็เลยอั่นช่วงเอากับพ่อน้องเดือนน่ะช่วงเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย แบบบ่มีไผแบกสอบข้าวสอบน้ำแบบขนข้าวขนน้ำนะพี่น้องหาบหลายก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ย ก็เลยเอากับพ่อน้องเดือนมาอยู่กินนำกันเนาะ หลังจากเฮ็ด เกี่ยวข้าวแล้วปีน่ะพี่น้องแม่น้องแม่น้องเดือนก็เลยไปทำงานกับพ่อน้องเดือน ไปส้มดอกหมากพริกกับเฒ่าแม่แหน่ป้าน้องอยู่เรือนคนเดียวพี่น้องน้องก็ อยู่คนเดียวก็แม่นพ่อใหญ่มานอนนำกลางเว็นก็ไปเข้าโรงหาโรงเรียนไปกินข้าวกินน้ำเรือนพ่อใหญ่ แล้วก็กลางคืนพ่อใหญ่ก็มานอนนำนอนนำหลาน บัดนี้มาแต่ส้มหนองพริกก็คือเขาไฟฟ้าเราก็ได้ไฟฟ้า บัดนี้เราก็ มาแต่ส้มหนองพริกก็เลยไปเลี้ยงงัว เลี้ยงงัวอยู่โคราชประเทศไทยพี่น้อง ตอนนั้นคือลักลอบไปพี่น้องเอ้ยไปเงินเดือนหกพันบาท สองคนก็หมื่นสอง เราก็ เพิ่นก็สิค่าข้าวค่าน้ำเพิ่นสิออกให้เราออกเองแต่พวกกับข้าวเนาะ ตอนน่ะ ก็ฝากเงินมาให้แม่ทุกเดือนพี่น้องถ้าแม่ก็ต่อเติมเรือนแหน่ต่อเติมเรือนครัว แล้วก็ข้าวได้น้ำแล้วก็ใช้จ่ายในครัวเรือนเนาะหลายสิ่งหลายอย่าง ตอนนั้นก็เก็บเงินก็ ก็ว่าสมควรแหละพี่น้องเนาะเด็กน้อยแหน่ความคิดตอนนั้นก็ก็คือยังบ่ได้คิดคือคุมื้อนี้ตอนนั้นก็ได้หยังก็ได้บ่ได้หยังก็อย่านะ ก็ฝากให้ย่าแหน่ข้าวไฟฟ้าให้ย่า แบบสภาพครอบครัวของย่าคือทุกข์ยากคือกันพี่น้องแฮ่งทุกข์กว่าครอบครัวเราอีกเนาะ ส่งเสริมส่งทางนั้นแหน่แล้วก็ส่งทางนี้แหน่บัดนี้เก็บเงินค่าดองพี่น้อง ก็คือว่าหาช่วยกันกับพ่อน้องเดือนแล้วเอามาให้เฒ่าแม่นั่นนี่นะค่าดอง บัดนี้ ตอนนั้นก็ก็เก็บก็ได้หลายเติบหั้นแหละพี่น้องเอ้ย แบบ มาแล้วก็แล้วก็มาพี่น้องเอ้ยตอนน่ะไปทำงานได้ท้องเนาะ ท้อง ทำทำงานแบบว่าท้องก็แบบว่า จนฮอดห้าเดือนพี่น้องเอ้ยท้องจั่งได้แบบว่าจั่งได้เห็นมีท้องตอนแรกก็บ่กล้าบอกนายจ้างเนาะว่าเราท้อง เพราะย้านเพิ่นร้ายเนาะความคิดเด็กน้อย บัดบอกเพิ่นเพิ่นก็บ่ร้ายเดะแหละเพิ่นว่าอู้คือบ่บอกพี่ว่าซั้นพี่สิได้พาไปฝากท้องตอนนั้นเราก็เป็นแรงงานเถื่อน เพิ่นก็พาไปปรึกษาร้านขายยาพี่น้องเพิ่นก็ให้ยาบำรุงมาแต่ว่าบ่ได้ฝากท้องเนาะ แม่น้องเดือนก็ทำงาน จนฮอด อันแลถ้าแม่เลาว่าให้มาท้องใหญ่เรียนได้ลูกอยู่พู้นเพราะว่ามันสิลำบากเราบ่มีบัตรบ่มีเบอร์แม่น้องเดือนก็บ่อยากมาแต่ถ้าแม่ก็คุมพี่น้องเอ้ยแล้วก็จำบ่ได้ว่าตัวเองท้องจักเดือนจนท้องจนลูกออกจั่งมาไล่คืนหลัง ก็คือว่าตอนนั้น ก็เลยตัดสินใจมา มามาฮอดบ้านพี่น้อง วันที่สิบสี่มาฮอดตอนประมาณสามโมง วันที่สิบห้าสามสามโมงมันเจ็บท้องคลอดลูกพี่น้องเอ้ย น้องอ่อน แล้วก็มา มา มาแล้วก็พี่น้องเอ้ยเราก็คลอดลูกแล้วก็บ่ได้ไปทางใดเลยบัดนี้ จนลูกใหญ่เติบได้ได้ปีปลาย ปีบ่หรือสองปีแม่น้องเดือนก็ลืมแล้ว แล้วก็ได้ไปทำงานอีกเทื่อหนึ่งไปรอบสองนี่พี่น้องเอ้ยบ่ได้หยัง <laughs> ให้แบบว่าเราเฮ็ดบัตรสปอร์ตไปเนาะก็ต้องไปต่อบัตรทุกเดือนพี่น้อง เงินเดือนหกพันผัวก็หกพันเมียก็หกพันก็ไปต่อบัตรเดือนหนึ่งคนละพันห้าพี่น้อง ก็เป็นสามพันสองคนเนาะแล้วก็ฝากมาให้แม่ใช้แหน่ก็แทบสิบ่ได้เก็บเลยเงินน่ะพี่น้องแล้วก็ค่าใช้จ่ายเราแหน่ ไปปีหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่ได้หยัง งานก็หนักเงินเดือนก็บ่ขึ้น ลุกแต่ตีสี่ทำงานรีดนมเจ็ดโมงเช้านี่แล้วงานพี่น้อง แล้วงานก็มาเฮ็ดกับข้าวซอยเจ้ กินข้าวกินน้ำแล้วล้างถ้วยล้างจานซักซักเครื่องให้เจ้แล้วก็กวาดบ้านถูบ้าน บ่ายจนบ่ายสอง บ่ายสองแล้วก็ลงงานอีกตอนแลงพี่น้อง ขึ้นมาตอนแลงก็มาเฮ็ดกับคงกับข้าวอีก บางทีก็สี่ทุ่มห้าทุ่มจั่งได้นอนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแบบนั้นทุกมื้ออยู่ได้ปีหนึ่งทนบ่ไหวพี่น้องเอ้ยเมื่อย แล้วก็จ่ายค่าบัตรค่าหยังเพิ่นแหน่ ไปอยู่ได้สามเดือนเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดบัตรบัตร เอ็ม โอ ยู ให้ อยู่ ผู้ที่หกเดือน ไปก่อนน่ะสามเดือน แล้วก็เพิ่นแล่นบัตรอีกสามเดือนเป็นหกเดือน หกเดือนมันนี่ จากที่มีบัตร เอ็ม โอ ยู น่ะอยู่ได้อีกหกเดือนผู้ที่ปีหนึ่งพี่น้องเอ้ยอยู่นะคะ แล้วก็มาอยู่บ่ได้ก็บ่ได้เงินได้คำดอกพี่น้องเอ้ยแบบว่าไปเฮ็ดงานก็ ค่าใช้จ่ายหลายค่าบัตรค่าฝากมาให้ลูกใช้ มาอยู่บ้านดีกว่าคิดว่าถ้าแบบนั้นเพราะว่าเราบ่ได้หยังเลยบ่ได้เก็บหยังเลย ก็เลยมา มาแล้วก็ หานำบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยพอได้ใช้ <coughs> จนได้อันน้องด้าอีกคนหนึ่ง ก็มีส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิมาอธิบายให้ฟังเนาะ แล้วก็สิได้ลาเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนแหน่เด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องกับสบายดี สบายดีป่ะลูกนะลูก
ถ้าไปไปลุง
พา
ถ้าเจ้าเพื่อนเราเพื่อนเนี่ยขอบักคุณหวังยา
<laughs>